ไม่มีลูกค้าเลยไม่ไปส่งของเลยัมไ,มไม่มีซ่อมนาฬิกาเลยม,ม,มแีแต่ยังยังไม่ได้ทำไม่ตัดคลิปเลยไม่ทำงานลเลยไม่มีสอนเลย เจเจใช่ไหมวันวันนี้ไม่มีเรียนหรืออ่ะบอลวันนี้ไม่ตัดคลิปหรอ ไม่ตื่นอ่ะทำไมนอนดึกอ่ะอ้าวมีเมียด้วยเหรออ๋อมีด้เรออดไปให้ทำผ้าเมคอรอ่าคนไหนคนเมื่อวานหรือคนก่อนเมื่อวานคนเข้าั